บอกมาแล้วที่จะโทรหา
อะไรเนี่ย
กรอบนอกรูไหน
Game over ทำไม game over คะเออ งอยโพน Channel นี่คือใครคะ ทำไมมีประแจ อ๋อ เก็บรองเท้า
ตัวได้กินข้าวไหม
อ่า
ก็ที่ก็ใส่
ซัก ผ้าอยู่มั้ง <laughs> เอ้ยอะไรเก็บรองเท้าเธอนั่งซักผ้าอยู่ใช่ไหมเธอนั่งซักผ้าไปเธอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน <laughs> เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน <laughs> เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย ซักผ้าอยู่มั้งอืมนั่งคุยนั่งคุยนั่งคุยอยู่ <laughs> เออแป๊บนะให้ให้อ่าลูกกินยาเออเป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายใช่ไหม โอเคนัดเองอ๋อ สวัสดีครับน้องนัท แหม ถึงว่า มาแบบสีฟ้าไง นัทมิวสิกใช่ไหม ใช่ไหม นัทมิวสิกใช่ไหม ใช่ไหม แก้เออรู้แล้วจะบาแก้วเธอจะมาย้ำอะไรเนี่ย <laughs> ไปไปจัดการให้ลูกกินยาตรวจเช็คดูด้วยว่าตัวร้อนไหมอืมอุณหภูมิเท่าไหร่ให้กินยาเช็ดตัว อืม เช็ดตัวแล้วก็ให้นอนพักผ่อน นะ เดี๋ยวนี้ คุณครูเขาเริ่มมา <laughs> เขาเริ่มแบบไอ้นี่แล้วก็หวัดใหญ่นะเขาจะมาระบาดอยู่ <laughs> เด็กแถวนี้เป็นเยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่พรสวัสดีค่ะพี่พรสวัสดีค่ะ เออไข่ไข่ผำไข่ผำเห็นเต็มเต็ม
เอาเลยฟัง
<laughs> เห็นเต็มเต็มแล้วน่ะเจ้าบ้านเห็นค่ะเห็นเต็มเต็มแล้วน่ะเห็นอะไรอ่ะ
พ่อไปเลยไม่เป็นไร ก็ได้
เห็นอะไรพี่ไข่ผำพี่ไข่ผำพาโค้ดน้องไปไหน
ไม่มีไข่ดาว
น้องพูดถึงเรื่องไอ้
ไข่เจียวก็ไม่เป็นไรก็ทอดไปเลย
<laughs> จะพูดดีไหมพี่
ตัวเดียว
พี่จินจะพูดดีไหม <laughs> เรื่องเมื่อกี้อ่ะไอ้เรื่องที่มันเป็นฝูงๆไปอ่ะ
ไข่ดาว
จะไม่มาอีกนะหายไปพร้อมกันเลย พี่ไข่ผำ
ทำไมผมพี่มัน
พี่ไข่ผำพาพี่ไอ้นี่ไปไหน พาโค้ดน้องไปไหน หายไปเลยเนี่ยตั้งแต่ติดสัตว์ตามตัวเมีย
เฮ้ย
ตามตัวเมียไปไม่ยอมมาเลยนะ
เห็นแก
<laughs> ไข่นุ้ยจ้า
พ่อตอนพ่อตอน
<laughs> สวัสดีจ้าสวัสดี เลิฟสิบแปดขอบคุณค่ะพี่จินขอบคุณ <laughs> เออไม่ยอมมาเลยนะ <laughs> ขนาดเมื่อวาน ขนาดเมื่อวานน่ะพี่จินร้องเพลงไอ้รถไฟสายด่วนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> รถไฟขบวนสุดท้ายอ่ะน้องยังไม่หนีเลยอันนี้อะไรก็ มี ตัวเมียมาตัวเดียว <laughs> หายตามตัวเมียไปเฉยเลย <laughs> เจ แอน เอ สวัสดีค่ะ เจ แอน เอ คือพี่จินนะ <laughs> ไข่นุ้ยจ๋าเนอะหวานด้วย <laughs> ไข่นุ้ยจ๋า ไข่เบา
แต่ก็ไม่ไร
เดี๋ยว
เป็นไรก็ว่าในนั้นเลย
น้อง น้องเป็นคนอะไรที่ขำง่ายเอ้ยวันนี้ไลฟ์สนุกเว้ย <laughs> เออวันนี้ไลฟ์สนุกเว้ยถึงไม่มีสาระแต่ก็สนุกเว้ยเอาแบบนี้ <laughs> เออมามา เออ <laughs> บังเอิญ บังเอิญติดพอ ไม่เคยพี่เคยปั๊มไปตามโค้ดน้องมาเดี๋ยวนี้เลยอยู่ไหน
ดีกว่าอยาก ถ้าของดูก็แถมเก็บไปตากแดด
อยู่ไหน
นั่นแหละเออตั้งแต่สิบโมงอ่ะ
เดี๋ยวน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
ตอนนั้นถึงสี่โมงอ่ะ
ไปตามมาเลย
ยายอ่ะ
งอนแล้วนะ
แต่ ไปไหนไม่รู้
แม่พลอยเรียกลูกไข่
อะไรวะ
ลูกไข่ดีๆเออ สาวๆเข้าใจผิดหมดเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เข้าใจผิดนะ ไม่เข้าใจผิด <chuckles> พี่เข้าใจยังไงพี่พรเข้าใจยังไงน้องก็เข้าใจอย่างนั้นแหละ
ไหมตรงเนี้ย
<laughs> โอ๊ยเดี๋ยวขอขอเช็ดน้ำตาก่อน <chuckles> โอ๊ยตายตายแย่แย่แย่อะพวกพี่อ่ะ <chuckles> เห็นดมเห็นผู้หญิงแล้วลืมน้องอ่ะเห็น <laughs> กลิ่นเขาดีใช่ไหมกลิ่นเขาดี <chuckles> ตามไปกันกระบวน <chuckles>
แต่เรียบร้อยเช็คกันเรียบร้อยอ้าวเอาฟองเอาฟองมาดีกว่า
น้องนึกถึงหน้าเมื่อกี้น้องนึกถึงกระบวนเมื่อกี้
แค่ไม่ดีกว่า
น้องเห็นไงน้องไม่ได้เอากล้องซูมไป
ก็ได้
หาให้พวกพี่ๆดูไง <chuckles> โอ๊ยค่ะเดี๋ยว น้องเจ็บท้อง โคตรเจ็บ